เป็นเหี้ยอะไรอะจอน่ะงำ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 หายละ อะไรนะแป๊บนึง ค่ะค่ะนี่คือค่ะค่ะใช้กับคำถามค่ะนี่ใช้กับคำตอบใช้กับคำตอบคือเหี้ยอะไรแป๊บนึงคำตอบ คำตอบคำตอบแป๊บนึง คำถามผมถามไป ผมถาม ทำไร ทำไรอย่างนี้หรอหมายถึงคำถามนี่คือ ทำไร คำตอบมีคนถามมาค่ะอ๋อ get แล้วไอสัตว์ อ่ะ get แล้วคำตอบ สมมติมึงถามกูมากินข้าวยังกินแล้วอะไรวะ กูงงวะ เหี้ยอะไรวะเนี่ยงงอ่ะ ค่ะก็คือครับผม ครับ อะไรอ่ะ ไม่มึงอะไรอ่ะ กินข้าวยังคะ กินแล้วค่ะอ๋อ get แล้ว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  อ่า โอเคเข้าใจละเข้าใจละ
กินข้าวยังคะ กินแล้วค่ะ
อ๋อกินข้าวยังคะกินแล้วค่ะอ๋อค่ะกะคะ อ่า แต่ไอคน มันโพสต์ว่า แก๊ง JK 1เต็มแล้วสาขา2ยังไม่เต็ม มาเม้นนะคะอ๋อ มาค่ะ มาค่ะค่ะค่ะมาค่ะอ๋อมาค่ะ ก็อะไรวะ
ตรงไหนนะตรงไหนโดนตีนะ
มันก็อะไร
บ้านใคร บ้านไดมอนเฮดเหรอ
<laughs> ช่างแม่งแล้วกันไอ้เหี้ย นะคะอ๋อนะคะไม่ถูกต้องต้องนะคะโอเคโอเค
ไปไหน
get
เฮ้ยตะกี้มันอุ้มมาหน้าไอ้สัตว์ โอ้
กำลังหาข้อมูลนักข่าวอยู่ ครับผมครับครับผม
มาเล่นได้เล่นได้
วันนี้ทำอะไร กินข้าวครับ กินข้าวครับผมก็ได้สักสองอย่างป่ะไอ้เหี้ย ครับผมครับครับ ค่ะคือคำถาม ค่ะคือคำตอบ โอเค อุ้ยไอ้ที่ยิงผิดสัตว์
โอ้ตัวครับตัวครับ ไอ้เหี้ย ตัดหน้ารถอีก
ตายเหรอ
ไม่ตายไม่ตาย
ไม่ติดเรื่องจักสาขาสองเปิดรับคนแต่ติดเรื่องนะคะนะคะ
แต่รถมันไหลครับลุง
อ๋อนะนะคะอ่ะเดี๋ยวลองคุยกับตีดิแป๊บนึง แสยงปากไว้เหี้ยแป๊บนึง ตีคะตี
มาครับ เอาไอ้เหี้ยมันขึ้นมาข้างบนได้ไงอ่ะ เอาลุงเห็นเขียวเหรอ
พาไปเข้าเวรหน่อยได้ไหมคะ
ยังไม่ว่างลุงดูสถานการณ์ด้วย
ค่ะเอาอย่างงี้ป่ะค่ะ
มาก
อย่างงี้ป่ะต้องค่ะใช่ไหมถูกต้องไหม อ่าโอเคโอเคโอเคเข้าใจแล้วเข้าใจแล้วอ่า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  อ่าอันนี้คือถูกต้องอ่าอ่าอ่า ไว้กูไปหลอกขอของผู้ชายกูได้จะถูกพิมพ์ถูกอยู่
เต็มไฟบ้านดับเบิลเฮดลุง เอาแต่บ้านมันเฮดเลยเอาอ่ะเอาอะไรเลย ลุงวิ่งไล่
อือหือสัตว์
ขึ้นมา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 
สวยสวยสวย บังไว้พอบังไว้พอบังไว้พอ บังไว้บังไว้บังไว้รับมันขึ้นไม่ได้มันขึ้นไม่ได้ เรียกผู้เรียกทันผู้เรียกทัน
เฮ้ยหน้าบ้านลงมาดิลงมาดิ
ไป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 
เฮ้ย
โอ้โหไอ้เหี้ยเอ้ย ว่าไงคะ
แล้วอ่าฮะฮะเออรู้สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
จะเทของไหมครับลุงเพิ่งซ้อมเสร็จครับ
ยังค่ะ
ครับ
ตามมันไปตามไปกูเองไอ้เหี้ยที่ขับหนีตะเกียไอ้สัตว์ เอาแม่งเอง โอเค เฮ้ย
อีไตค่ะอีไตอีไต เอา ไป
มันจ้าอีอย่างก็มาฮู้
หืม ไม่กูไอ้นี่เถียงกับคนดูอยู่ไอ้สัตว์
มึงยิง
กูเทคสองร้านเสื้อผ้าร้านเสื้อผ้า
เอาเทคสอง
ชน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 พี่
ไม่ได้ชน
ชนภาพ
ไม่ชนครับไม่ชน
ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่ อาถามเขาชนไหมได้ชนปะไอเสียไม่ได้
เต็มเลยเนี่ย
เนี่ยเสียไม่ได้ก็บอกไม่ได้ชนไม่ได้ชนไอเสียไม่ได้เองเห็นตำรวจชนพี่ป่ะน้อง
อันนี้ผม
ขึ้นไหมครับไม่ขึ้นจับ
ไม่ได้ชนนะครับหมายถึงว่าคุณตำรวจน่าจะชนเพราะว่าผมเห็นว่า
ไม่ชนไม่
เออภาพผมก็เห็นตำรวจชนผมเห็นไอ้เนี่ยมันขับผ่านไปแล้ว
เออมึงเทคสองเลยสัตว์ไม่เป็นไรเทคสองเลยมึงเทคสองเลยสัตว์
เออ
กูเองไอ้เหี้ย
เออ
ไม่เป็นไร
ขอโทษนะครับ
มอนไม่เป็นไรไม่เป็นไร
ไม่เป็นไรครับน้อง
มึงไปให้ไวเลยเสียไปได้สัตว์ เหี้ยนี่แล้วหลอกใช่ไหมไอ้สัตว์
ไม่ใช่ครับพี่ตีไม่ใช่พี่ อีกคนนึง
ไปให้ไวเลย
ยางแตกเหรอยางมันแตกเหรอ
แตกยัง
อยู่กระดกลางตอนนี้
แตก
แตกสองปะ
สองสอนอสอนอสอนอ โดนอาติไล่โดนอาติไล่ข้างสอนอ
แตกแล้วเหลือน่าสวยชนเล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 ย
แตกสี่แตกสี่ละแตกสี่ละ
โอ้โหเต็มเลย
กูตัดยานะมึงเข้ามากูโดนกูไหนสัตว์ เหี้ยลงขึ้นมาก่อนลุกขึ้นมาอย่ายิงขึ้นมา โอเค โอเค
มันไปไม่ไกลมันไปไม่ไกลมันไปไม่ไกลตามได้
ไปข้างไหนวะ ไปนี่ ลุง ลุง
ไม่เกี่ยวครับไม่เกี่ยวครับ
ลุง ลุงลุงเร็ว
ไอ้เหี้ยแม่งกูจะชักปืนมันอยู่เลขสองไอ้สัตว์ งงจัดไอ้เหี้ยแล้วมันล็อกไม่ได้ด้วยดิไปตำรวจดีกว่ามึงไอ้เหี้ยปล่อยไปเถอะตามไม่ทันหรอกเข้าพุ่งเข้าบ้านแม่งเลยได้กันละมาเต๋ ไอ้เหี้ยเราต้องลาจากกันแล้วนะในสนามรบของเราอ่ะ ไม่ใช่
ใช่ ลุงจะเถียงยิงเลยยิงเลยไม่ใช่เหี้ยอะไรสัตว์มึงร่วมอุ้มไอ้สัตว์มึงจะหนีไหมไอ้สัตว์ กูบ้ามืดอะไรไอ้เหี้ยวันนี้เรื่องเหี้ยนักหนาก็ไม่รู้ไอ้สัตว์ ไม่ไหวกับพวกมึงแล้วนะ ฆ่ามึงแน่
ไอ้ตีมันเหี้ยอะไรนะประเทศขนาดนั้นไว้สัตว์
ไม่ได้ยิงไม่ได้ยิงมึงเลยกูยิงมึงทำไมวะไอ้สัตว์
อันนี้ชนได้อันนี้ชนได้
เฮ้ยตลอเข้าไปแล้วมึงล็อกดิ
มาดิมึงมาดิมึงมา
เฮ้ยอย่างนี้เอาดิอย่างนี้ก็ต้องเอาดิอย่างนี้ต้องเอาดิ
เมื่อกลัวมาดิมา ถึงใช่ไหมไอ้สัตว์มามึงมา ลงไปกู
ครับผมพี่เอาลูก
มานี่สัตว์
ไม่เกี่ยวผมไม่เล่นครับพี่ตีผม
ไม่เกี่ยวเยอะ
ผมไม่เล่น
เยอะกูบ้าไอ้สัตว์มึงหนีไง
ไม่หนี
หนี
ผมไม่เล่น พี่ผมไม่เล่นพี่
มึงอยากกันสัตว์
ผมไม่เล่นพี่ผมไม่เล่น
กูลุงจะเล่นนะมึงไม่เล่นแต่กูลุงจะเล่นไอ้สัตว์
มาแล้วมาแล้ว
กดไว้หวังกดไว้หวังกดให้กูหน่อยหวัง
อย่าลงอย่าลงปล่อยให้รวยโดนไป
ไอ้เหี้ย บุกบ้านแม่งไว้เต๋สัตว์
สัตว์
พากูไปเข้าเวรก่อนไหนๆก็ผ่านโรงพยาบาลแล้ว เต๋
ลุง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 
อะไร
ข้างหน้าเขาอุ้มกันอยู่เนี่ยเขาอุ้มกันอยู่เขาอุ้มกันอยู่มันแวะโรงพยาบาลไม่ได้เลย เฮ้ยเจอ
โอเค กูน่าจะไม่ได้เข้าเวรแล้วสัตว์
มันทำอะไรได้บ้างอะลุงต้องการทำอะไรอะเข้าเวรมันต้องทำอะไรได้บ้างอะ ถ้าลุงเข้าเวรอะ ลุงบอกสิ ลุงบอกมาสิ
ชุบคนได้ เข้าใจไหม
โดยไม่ต้องเบิกยาเหรอ
ไม่ก็ชุบอะกูก็คือถ้าไม่เข้าเวรกูก็ไม่ได้เป็นหมอไงสัตว์จุดไม่ขึ้นที่อะไรเลย แป๊บหนึ่ง
2 นาที
20 นาที
ไอ้สัตว์ฮอต้องพูดว่าฮอเจอเคสตรงนี้นะมาขับไล่หน่อยไม่ใช่ว่าจะไปแท็ก มึงต้องไปเจอด้วยดิ ฮอ
เฮ้ยเคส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  เคสเคสเคสดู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 ข้างหน้าเลี้ยวซ้าย
น้ำมันหมดแล้ว
อ๋อไม่ใช่
น้ำมันหมดแล้วลุง
ไปเติมไป
ทุกอย่างพังหมดแล้ว มันชนเราหมด
ตีมีอาหารไหม ตีครับ มีอาหารไหมครับ
มีลุง
ขออะไรดิ
คือเฮียอะไรนักหนาก็ไม่รู้กูเจอแต่ละวันเนี่ยไอ้เฮีย กูอย่างที่บอกอะ นั่งคนเดียวพลังมี นั่งสองคนทุกทีพลังหมด ไม่เหลือพลังทำอะไรละกูแบบหมดอารมณ์ตายอยาก ไอ้เหี้ยเจอแต่อะไรก็ไม่รู้วันๆใน กู
โอเค โอเค โอเค
ช่วยไอ้ตีหน่อยผมต้องไปต่อไอ้ตีตายอยู่ตรงไฟอ่ะ
ลุงทำอะไรอ่ะลุงทำอะไรอ่ะ เมื่อกี้ลุงทำอะไรอ่ะ
ไม่รู้ ปั๊มระเบิดเฉยเลย งงจัดอ่ะ
เดี๋ยวนะ เหนื่อยวะ รู้สึกเหนื่อยอยู่ดีรถระเบิดแบบ
ไอ้ตีชนเหรอ
ไม่ได้ชน เฮ้ยมึงชนเหรอ
ชนอะไรล่ะผมเห็นลุงยิง
โอ้โอเคลุง เพื่อกูยิงเพื่อ
กูก็ไม่รู้ไงว่ามันปั๊มมันจะระเบิดปกติมันไม่ระเบิด มึงเข้าใจไหมเนี่ยซ่อมดีกูซ่อมไม่ได้
มึงขึ้นมาไหนมารับ
ขึ้นไม่ได้มึงต้องไปไกลๆก่อนอะ แล้วค่อยมารับกู
มึงมีเงินมะ
ไม่มี
เฮ้ย
พอไหม
อ๋อ แต่ถ้าไปไอ้เติมน้ำมันอะพอแต่ถ้าไปยาแก้ปวดหัวไม่พอโอเคกูตาย
เข้าไปก่อนดิ <laughs> ไปลง มันระเบิดจริงเหรอวะเฮียแป๊บนึงรอก่อนดิ อุ้ยระเบิดวะ อ๋อระเบิดจริงไอ้เหี้ย ระเบิดจริงระเบิดจริง กูว่ามันน่าจะทิ้งกูไปเลยอะ รอบเนี้ยให้กลับมาเว้ยกลับมาเว้ย อย่ากลับมาเว้ย กลัวแม่งไปเลยอะ <laughs> มันไม่รับกูแล้วอะเฮ้ยมามามา ไหวไหวไหว
ลุงแอบยิ้มแอบยิ้มในร่องตูดตะกี้
แม่กูไม่ได้แอบยิ้มกูแอบยิ้มตลอดเลยเหี้ยกูขำกากอยู่เนี่ย เฮ้ยจุดอยู่ตรงแถวตู้ปลาปะ